สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ออกเดินทางนะครับ ก็จะไปดู หนังนะครับสไปเดอร์แมนอย่างที่ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคือผมยังไม่ได้ดู ก็มาดูวันที่ 16 วันนี้นะ ก็ต้องตื่นเช้านิดนึง แล้วก็ คงเดี๋ยวมาพูดกันดีกว่าว่า หนังมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ อะไร แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปสะพานเหล็กต่อนะ จะไปร้านร้านหนึ่งที่เพื่อนผมเขาแบบ ได้ของช้านะ แต่เขาก็ได้แล้วล่ะ แต่เราแค่อยากพาเพื่อนไปดูเฉยๆนะ โอเคนะครับ ฝากติดตามกันด้วย
นะครับวันนี้จะมาได้ดูสไปเดอร์แมนครับ หลังที่หลบ spoil มานาน
ก็รู้สึกดีนะครับ แต่ว่า คนถ่ายมันก็ spoil ผมนะครับ
อันนี้คุณชื่ออะไรครับ แนะนำตัว
ผมชื่อเพียวครับ
เดี๋ยวต้องออกรายการบ่อยๆ
เพียวริคุโมโนกาตาริครับ
ชื่อเด็กน้อยครับ
จะพาทุกคนมากินก็เอามึงถ่ายใครอะ
ใช่ตัวเองเลย เดี๋ยวตอนนี้ครับ เดี๋ยว ดูรอบ 11:30 ครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวนี้ครับ เราจะไปร้านตามหาร้านคุณ ร้านชื่อคุณอะไร
อยู่ครับอยู่โมดัก ออกได้ออกสื่อได้มัน
โมดา ไม่ได้
ผมชอบร้านนี้มากเลยเพื่อนแนะนำมา บิ๊กแนะนำมาครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับ เพื่อนเขาซื้อของเขาได้แล้วล่ะ ใครยังไม่ได้ก็ลองดู
เนี่ยจะมารีวิวครับว่าร้านมันดีขนาดไหน
ร้านอยู่เปล่า
ยังอยู่
วันนี้ไปดูสไปเดอร์แมนมาแล้วนะครับ เป็นไง
ไหน
ดูสไปเดอร์แมนแล้วเป็นไง
เฟิร์สเหรอ
หมายถึงว่ามึงดูสไปเดอร์แมนแล้วเป็นไง
อ๋อ ผมให้ 9.5 เต็ม 10 ครับ เพราะว่า มันก็โดยรวมแล้วสนุกครับ สนุกครบรส
โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อครับ คุณมาที่นี่อีกครั้งครับ
มาครั้งนี้ครั้งที่สองครับ มากับคุณบิ๊กครับ
มาวันนี้คุณจะคิดว่าคุณจะเสียตังค์ซื้ออะไรไหมไหนดูสไปเดอร์แมนมาแล้วจะเสียซื้อเปล่า
น่าจะเสียครับ อยากดู สินค้าใหม่
เขาย้ายไปแล้ว
อันนี้คือ Kingdom Come นะครับ ที่คนเขาฟรีกันเยอะมากเลยครับร้านนี้
เขาอยู่
เครดิตดี
ร้านของเขาเขาอยู่เลย
อยู่วะ
เขาย้ายไปแล้ว
อ้าวจริงเหรอ ไปหมดเลยบิ๊ก จริงเหรอ อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วใหม่ดิ
มีเมื่อก่อนมีร้านอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้วไม่เห็นเหรอ เมื่อก่อนเขาทำเป็นตู้
ในร้านคนใหม่เหรอ
เมื่อก่อนเขาทำเป็นตู้ไงร้านเขาหายไปแล้ว
นี่หรือเปล่า
นี่ร้านคนอื่นละ
สวยเลย บิ๊กมึงมีแบบนี้
ไม่มี
โคตรเท่เลยบิ๊ก
ก็ที่เรามาอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นชั้นที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นงานพวก figure แบบนี้ส่วนใหญ่จะเยอะนะครับ เป็นของ Hot Toy แล้วก็งานปั้นนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะงานแบบเนี้ย แล้วก็มีเก็บบ้างครับบางตัว ก็พาเพื่อนลองมาดูกันนะ ใครชอบแบบนี้ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบเลยแบบนี้มากๆนะครับ แล้วก็ดูแล้วมันสบายใจดีด้วยครับ ก็ถ้าใครดูรีวิวสไปเดอร์แมนก็อาจจะเห็นสไปเดอร์แมน2ตัวนี้ที่ผมมีแล้วนะ แล้วก็มีตัวอื่นด้วย ตรงนี้ครับก็มีโซนพวกคาเมนไรเดอร์1:6นะครับแล้วก็เป็นงาน1:6ต่างๆนะครับจริงผมก็ชอบมากๆเลยนะ ต่อมาครับเป็นพวกงาน designer toy นะครับก็อย่างที่เห็นนะถ้าใครชอบ designer toy ก็ชั้น6อ่ะแนะนำมาดูได้มีหลายแบบเลยแล้วก็เป็นพวกงานแบบกล่องสุ่มแบบ art toy อะไรพวกนี้ผมชอบนะใครสายนี้บอกเลยชั้น6แนะนำต้องมาครับ
จริงๆนะ
ฮิปฮอปไง
อยู่ดัดขนาดนี้ได้ทำท่านี้ได้ทางกระดูก
ฮิปฮอปไง ได้เจอร้านที่จะหาไหมครับ
โอ้ร้านเขาหายไปแล้วครับผมรู้สึกผิดหวังมาก จริงๆผมมาซื้องานเขาครั้งแรกครับได้ของเล่นมารอมา2 ปีครับตอนนี้มาดูหน้าร้านเขาครับไม่มีเลยครับ
เราจะไม่โดนฟ้องไม่ใช่เหรอวะ
ผมเกือบจะฟ้องเขาแล้วครับเพราะว่าเขาเงียบไปเงียบเกินไปครับพอดีเพื่อนแนะนำมาครับร้านนี้อย่าไปบอกนะครับว่าใคร
ใครวะ
เพราะทุกวันนี้เพื่อนก็รู้สึกผิดอยู่แล้วครับ
ใครวะน่าสงสารว่ะ
นะ
น่าสงสารผมสงสารคุณนะเนี่ยกว่าจะได้ของเล่นเขาเล่นกันไป10
สงสาร
กว่ารอบแล้วคุณซื้ออะไรมาครับซื้ออะไรมา
ไอรอนแมนMark 85ครับ
อ๋อได้เมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่
อ๋อได้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองครับโอ้โหคนอื่นเล่นกันมาเป็นปีแล้วครับผมเพิ่งได้ นะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
เสียใจมากเลยครับ
ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์
ใช่ใช่ใช่
แหนม
ไม่ค่อยได้เล่น
ไม่เคยเลยเหรอ
นี่กระเป๋าใครอ่ะ
ขอเนี่ย
ให้มันถือ
อ๋อดูสุภาพบุรุษ
นี่สุภาพบุรุษ
มึงยังดูการ์ตูนอยู่ปะเฟิร์ส
ไม่ได้ดูแล้ว
เนี่ยวันพีซ
มีแต่น้องกูดู
น้องคนไหน ให้ฟิล์มดูฟิล์มดูอ่ะ
น้องฟิล์ม ดูวันพีซดูแม่งทั้งคืน
เนี่ยวันพี
ซื้อเลยซื้อไปฝากน้อง
โอ้ไม่มีตังค์
50,000
น้องรักตายเลยอ่ะ
โอ้
พวกอย่างนี้กี่บาท
30,000อะ แหนมมาซื้อดิ
อันนี้มึงอัดอยู่เหรอ
อ่ะอยู่
เอาเสียงพวกกูก็เข้าไปเลยโอ้โหเมื่อกี้กูบอกให้อัด
30,000
วันนี้จะพาน้องแหนมกับ พี่เฟิร์สมา
พาน้องแหนมมารู้จักวงการของเล่นนะครับ
กีอะไรมา
ฮะ
กีอะไรมา
ไอรอนแมนเนี่ย
เอาแล้วเหรอ
ได้ไปแล้ว
มันได้แล้ว
ไหนอะ
ร้านไปแล้ว
ร้านหายร้านหนีไปแล้ว
ไม่ของเล่นอยู่ที่กูแล้วแต่ร้านไปแล้ว
<laughs> ทำไมของได้มีปัญหาเหรอ
ร้าน ใช่มีปัญหา ตรงที่ว่ากูอ่ะพีไปเป็นปีแล้วเพิ่งได้ของ
อ๋อ
แล้วมึงจะมาหาเขาทำไมอะ
อยากมาเจอไหมเจอยังอยู่ไหม
เอ๊ะ มันเป็นคนแนะนำกูเนี่ย แต่ไอทิวอ่ะมันบอกว่าเป็น
ยิ่ง
สวยนะเนี่ย
ตุ๊กตาที่มันเหมือนรูปคนอ่ะมันไม่ซื้อ
อันนี้เป็นรอยไทยแหละแล้วว่าคนไทยทำ
ใช่มันเหมือนซูพีมแหละคล้ายๆ ก็คอสไปมา
ถ่ายอยู่นะเว้ยคีลุกหน่อยถ่ายอยู่ อันนี้อัดยัง
ไม่ต้องคลิปรถไม่ต้องคลิปรถ
คลิปรุดคลิปรุด
มึงดู
มึงเข้าไปดูเลยเชื่อกู
มึงเห็นยังในเฟซ ไอ้บิ๊กมันลงรูปไปปรึกษาเขา
แต่ตัวนี้สวยนะเนี่ย
ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นพวกแบบิกนะครับก็ผมก็ชอบนะผมก็มีเก็บไว้บ้างนะแต่ก็ไม่ได้เยอะทุกตัวนะครับใครชอบแนวนี้ครับลองเข้ามาดูได้นะเพื่อนผมนี่คนนี้ครับคุณเพียวนะครับเขาก็ชอบนะครับกำลังจะเก็บสะสมเหมือนกันเลยนะครับ
ใส่แบบ
ไม่ไงเขาพร้อมส่งอ่ะเตรียมส่ง
เขาเตรียมส่งเขาขายออนไลน์ไง
ขายออนไลน์ไงเตรียมส่ง
ขายออนไลน์ไม่
ขาย
เฮ้ยแต่อันนี้มึงไปดูมามึงน่าจะสอนกันหน่อยนะ
เอาเพียว
เออ
มึงต้องใส่แล้วล่ะ
อันนี้แบบิกสไปเดอร์แมนครับ
คุณ
ที่ผมใฝ่ฝันอยากจะซื้อ
จัดเลยไหมครับ คุณจัดเลยไหม
วันนี้ยังไม่ได้กดตังมาครับ
แล้ววันนี้ซื้อไหม
มีแบบผ่อนไหมเหมือนร้านยู
ลูกผู้ชายเปล่าลูกผู้ชายไหม
ฮะ
ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายแต่กูไม่เล่นตัวนี้ <laughs> สไปเดอร์แมนภาค 2
ภาคสองแต่ชุดนี้ก็อยู่ในภาคนี้นะ
ไม่รู้
คุณร้องไห้ไหมครับตอนคุณดูอ่ะ
น้ำตาคลอครับ
น้ำตาคลอ
พอซึ้งตรงโทบี้มาครับ
อ๋อ
โทบี้เข้ามาแบบน่าสงสารคนเดิมใครครับ
มีโทบี้มาด้วยนะ
โทบี้จะร้องไห้อุ๊ย เดี๋ยว spoil ครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เขารู้กันหมดแล้วไอ้โทบี้อ่ะ
เก่งมาก
ดีไหมครับ
สู้ ดีครับตัวนี้คือเก่งมากครับเมกากอซิล่าเมกากอซิล่าหรืออะไรไม่รู้ สู้กับกอซิล่าตัวจริงโหกอซิล่าสู้ไม่ได้เลยต้อง2 รุม 1ครับถึงจะเอามันลง กิงคองมาช่วยครับ
นี่ไงนี่ไง มึงจัดเลยเชื่อกูไหนๆก็ไปดูมาแล้ว
มีชุดนี้แล้วเหรอ
มี อยู่ในเพจ4เคยเล่นเกมป่ะ
อ๋อ ในหนังไม่มีนะครับตัวนี้
ไม่
คุณหลอกดาวผมหรือเปล่าตัวนี้ไม่เคยเจอในหนังนะครับ โอ้ตัวนี้1
นี่
ต่อ 1
นี่ครับสายโปเกมอนต้องมี
นี่ทอง 2P
ครบเลย
2P เออ ไปทางไหนต้องลงทางนู้นนะ
ตรงไปดิ มันอยู่ร้านไหนวะ นี่มันโซนกล้องไม่ใช่เหรอ ไปทางนู้นเนี่ย อะไรจะดูกล้องเหรอ
มาไม่ได้ดูเฟิร์สบอกอะไรไม่รู้ดิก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 อยู่
เฮ้ยเราทำนู้น
ราคาแล้วก็
ปกติมาที่นี่มาดูผ่านร้านทองปี
ครับ
เอาเหรอ
อืม
อ๋อมาบ่อยแล้วดิ
มาแต่ว่า
เฮ้ยชั้นนี้มันมี
เฮ้ยไอตัวนี้ก็เห็นคนซื้อเยอะ
ในนี้มันมีแต่ร้านกูว่าลงอีกชั้นดีกว่า
แหนมมึงเอาไปเล่นได้นะแหนม
อะไรหรอ
นี่มึงดูแบบิกตัวนี้ โคตรเท่เลยใส่ชุดด้วย คิมิโนะโกโตะอะไรไม่รู้
แน่นอนที่บิ๊กก็ซื้อให้
บิ๊กมันซื้อไปแล้วเวนอมอ่ะ
เพราะว่าบิ๊กต้องจัดอันนี้แน่นอนเลย
บิ๊กก็อยากได้ดาบอ่ะ
มึงรู้เหรอเรื่องอะไรรู้ว่าเรื่องอะไร
ซื้อยัง ไม่รู้เท่าไหร่
เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่มันอยู่ใน Android อ่ะที่มันเป็นหุ่นยนต์นิต้าใช่ป่ะ
อ๋อลิเออใช่ใช่ เรื่องอะไรวะ จำชื่อเรื่องไม่ได้ ไออาริต้าปะอาริตาอาริต้า
เออ
ที่บิ๊กทำรายการ กูเห็นในเฟิร์สแชร์อยู่
ดูผ่าน1 นาทีก็ปิดแล้ว รอเล่น
กูได้ยิน
บางทีกูก็ กอคลื้นเดียวจะจบ
แน่น
กูไม่รู้จักหรอกมันเหมือนสับปะรดอ่ะ
ไม่ได้ดูความแมนปะล่ะ
มึงในไซบิ๊กต้องปิดวิดีโอเลยเมื่อกี้ เนี่ยอันนี้สวัสดีครับอันนี้คือตัวสับปะรดนะครับ มึงโดนช่องมึงโดนดิสแน่นอน dislike แน่นอน บอกตัวสับปะรดแฟนๆอควาแมนไม่ปลื้มนะ
ขอว้าคนพูดหน่อยครับ
สับปะรดแมนครับผม เฮ้ยมึงคิดได้ไงวะ
นี่ครับ
กูไม่เคยดูแต่ว่ากูเห็นมันเหมือนสับปะรด
สับปะรด กูยังคิดไม่ถึงเลย มันคือชุดเกราะเขาเลยนะเว้ยชุดเกล็ดปลานะมึง
ไปไปไป
ชุดเกล็ดสับปะรด เป็นเสียเลย
เสียอควาแมน
ดูแป๊บเดียวนะไม่ชอบ
จะซื้ออะไรครับ คุณหาสไปเดอร์แมนไม่ใช่เหรอคุณจะหาเจอไหม
อยากได้สไปเดอร์แมนชุดดำครับ
ฮะ
ชุดดำครับชุดดำเท่สุดแล้วครับ
ชุดดำ ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอก คุณเรียกว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
อ่ะผนึกมารอะไรทุกอย่าง
เขาเรียกว่า ไม่มีครับ
คุณดูไหมครับชื่อ
น้ำ ดูครับดาบพิฆาตอสูรนะ
โอ้บิ๊กอันเท่
ฮะ
อันเท่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ ไอ้นั่นน่ะกินธรรมะกินธรรมะ
นี่เซเบอร์ครับมาเรเดอร์เซเบอร์นะครับกำลัง on air อยู่นะตอนนี้นะครับเซเบอร์อันนี้ ไม่รู้ครับ
เซเบอร์เหมือนกันหมดอะ
เซเบอร์น่าจะเป็นร่างไหนสักร่างโหโคตรเท่เลย
มึงซื้อ
โมเดลในฝันของผมนะครับที่ต้องมีนะครับก็คือนี่ครับน้องๆหนูๆ
เอาล่ะ
นะครับสายญี่ปุ่น
คุณเคยดูไหม เคยดูไหม
อ๋อก็ตาม คลิปทั่วไปครับของสาย ญี่ปุ่นครับหนังญี่ปุ่น
เอาวันนี้มาหาสไปเดอร์แมนครับ
ไม่เจอเลยครับอยู่ตรงนี้ครับสไปเดอร์แมนนี่ครับชุดดำสไปเดอร์แมนชุดดำนี่ครับ อันนี้จะซื้อฝากเฟิร์ส
จักรวาลไหนวะ
นี่จะซื้ออันนี้ของเฟิร์สครับอันนี้ของบิ๊กครับนี่ตรงนี้
จักรวาลไหน
ของมึงอ่ะ
ของกูเหรอ
ทั้งหมดนี่นะครับ
กูตัวนี้ครับ เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ภาคเดสตินีครับ
มันเป็นยังไงอะ
เป็นยังไงจะบอกมึงยังไงดีวะ
มึงเตรียมมันก่อนนะคราวหลังมึงอาจเตรียมสคริปต์ก่อนที่จะมาพูดนะ
จริงๆจริงๆจะมาดูสไปเดอร์แมนนะไม่ได้
ตอบไม่ถูก
มันเป็นยังไงมึงตอบได้ป่ะฮอตทอยนะ
เซ็กทอยเหี้ย
ฮอตทอยฮอตทอย
สักตัวไหม
อุ้ยบิ๊กตัวนี้ไงแหนมเฟิร์สนี่ไงที่กูซื้อตัวเนี้ย เนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่
เพิ่งได้
ตัวเท่านี้เลย P 6,500
พี6,500อะไรมึงพีไป13,000แต่ราคาร่วงเหลือ8,000
ใช่เหรอ
แล้วเพิ่งได้เล่นเขาเล่นกันไปหมดละ
ใช่ไม่ต้องพูดหรอก
เอ้ามันมีราคาร่วงได้ด้วยเหรอ
นี่
ก็เกินตลาดไง ถ้าของมันเกินตลาดอ่ะ มันก็อย่างนั้นแหละ
แหนม แค่แตกไม่หมดแตกไม่หมด
มึงนั่นแหละมึงถึงคุยกับเขาได้อ่ะ
มึงอัดไว้เหรอไปตัดด้วยตอนนี้บอกไอโอ๊ตตัดออก
ถึงคุยกับเขาได้ไง
อะไรที่18บวกมึงตัดออกเลยนะ
ถึงคุยกับเขาได้
ไม่แล้วมันจะเหลือคลิปไว้พูดเหรอวะ มึงพูดตลอดนะ
เขามองตามมึงชี้หมดเลย ไม่ใช่ นี่ดีเคทเลยโห complete form เนี่ย3,400โอ้ย DN ก็มีบิ๊ก DN 3,800จริงๆถ้าเกิดนั่นกูจะตามเก็บใหม่นะ เก็บตังค์ก่อน
เก็บไว้กล่อง iPhone แพงตัวกล่อง iPhone อันนี้เขาเรียกว่ากล่อง
ฮะ
iPhone
กล่องอะไรนะ
กล่อง iPhone
กล่อง iPhone เหรอ
เออ
อ๋อ DN DN ครับ DN สนใจอยู่ครับ DN
ผมเล่นตัวธรรมดาก็พอแล้วครับ
นี่
งบผม นี่ไงหารกับกู
กูอยากได้สไปเดอร์แมนชุดดำ
ว่าสไปเดอร์แมน
มึงมีไปแล้วไม่ใช่หรอ มึงพีไม่ใช่หรอ
อ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปบ้านมึง
จะไปวันนี้เหรอ
วันนี้ไม่ได้ครับ วันนี้ไม่ได้ครับ
จะดูแม็ก85 damage กูใช่ไหม
เออ มึงได้ยัง
ได้แล้วกูเล่นเลยวันนี้
วันนี้เหรอ กู damage
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้
ครับ
บิ๊กเขาจะซื้อชุดนี้ครับ เดี๋ยวเตรียมมารอลุ้นคลิปเย็นนี้เลยครับ มึงตัดต่อคลิปเย็นนี้ได้ปะ
เดี๋ยวอันนี้กูตัดต่ออย่างนี้เลยทำให้มึงก่อนเลย
ตัดต่อคลิปที่กูรีวิวตุ๊กตาตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่
โอเคกูจะรอดู
ทำให้มึง
หมายถึงมันหมายถึงโลกิหรือว่าผู้หญิง
โลกี้ไง
เซลฟี่หน่อยเซลฟี่ แล้วก็อะไร ถ่ายรูปไหมมาทุกคน มาครับ อันนี้คือบิดาของผมใช่บิดา
เหรอ ไหนๆเขาที่มหาลัยเขาบอกงั้นเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าผมเรียนฟิสิกส์มาผมนี่ท่านนี้เลย บุคคลตัวอย่าง
ผมตัวอย่าง
ผมก็ได้เซี่ยวเขามาครับ ความฉลาด
โอ้โหได้เซียวหู
แค่นี้ก็พอแล้ว
ก็
สวัสดีครับผม
ห ลังจาก
เพียวบิ๊กครับคู่หูคนเดิมที่จะพามาตลอนเยาวราช
รายการเพื่อนพาไปหลงครับวันนี้
หลงที่ไหนอย่าไปดูกัน ไปเลย
ก็หลังจากที่เมื่อกี้เสร็จจากเมกาพลาซ่านะครับได้ของเล่นสไปเดอร์แมนมาตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาเดินเยาวราชกันต่อครับ
<laughs> ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วครับว่านี่หน้าหนาวหรือหน้าฝน
ฝนตกเลย เฮ้ยพี่เอารถ
มองไม่เห็น
นี่ครับเราก็ มาเดินหาอะไรกินนะครับ
โอเค
อ๋อร้านนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอท้องกินกับเธอได้
ได้ ก่อนได้ไหมอ่ะ สั่งได้ที่ได้เลยค่ะลูกค้า เอาอะไรอ่ะ ถ้วยหนึ่งมันมีอยู่สี่ลูกมันกินด้วยกันเปล่าหรือไง
ได้ มันเยอะเหรอแหนม
ตามนั้นเลย
ถ้วยหนึ่งมีอยู่สี่ลูก
สี่ลูก
เออ
เอาปะกินแล้วกัน
บัวลอยนมสดสองถ้วยเนาะ เอาบัวลอยนมสดสองถ้วยค่ะ เย็นร้อนคะ ทานนี่ เอาใส่
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่รับชมถึงตอนนี้ครับ วันนี้ผมแล้วก็เพื่อนอีก 2 คนนะครับเพียวกับเฟิร์สนะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องกลับแล้วครับ ไงก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไงก็พบกันใหม่ครั้งหน้ากับเพื่อนพาไปหลงกับ Channel Big Way Am นะมาเจอพวกเรากันอีกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย